และในที่สุดพี่มัสจัดให้จัดเต็มจัดอีกแล้วปลดพนักงานสัญญาจ้างถึง 80% ออกจาก Twitter นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Exim Bank และในที่สุดพี่มัสจัดให้จัดเต็มจัดอีกแล้วปลดพนักงานสัญญาจ้างถึง 80% ออกจาก Twitter นะครับ พูดไปแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชนิดที่น่ากลัวอย่างมากๆสำหรับพนักงาน Twitter หรือใครก็แล้วแต่ที่มีญาติทำงานอยู่ในองค์กรโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่โตในช่วงเวลากว่าทศวรรษที่ผ่านมาว่าอยู่ดีๆปีนี้เนี่ยเขานึกไม่ถึงเลยนะครับเขาควรจะได้ใช้ชีวิตใช้เวลาในการฉลองไม่ว่าจะเป็นเทศกาล Thanksgiving Day ขอบคุณพระเจ้าเลยไปถึง Christmas Eve หรือต่อไปถึง New Year แล้วก็มีสถานะของการที่ไม่ตกงานแต่ตั้งแต่อีลอน มัสก์ตัดสินใจเข้ามาซื้อกิจการควบรวมสมบูรณ์แบบนะครับก่อนวันที่ 28 ตุลาคมจนมาถึงขณะนี้ร่วมๆจะ2สัปดาห์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในบริษัท Twitter ชนิดแบบมีข่าววันต่อวันและล่าสุดก็คืออีลอน มัสก์ครับ เจ้าของแต่เพียงผู้เดียวรายใหม่ของ Twitter ได้สั่งปลดพนักงานที่เป็นลักษณะว่าจ้างแบบสัญญาจ้าง การปลดพนักงานจำนวนนี้สูงถึง 4,400 คน พนักงานสัญญาจ้างของ Twitter ในปัจจุบันเนี่ยนะครับทั้งในอเมริกาและทั่วโลกนะครับส่วนหนึ่งก็จะมีอยู่ที่อินเดียด้วยเนี่ยนะฮะเขาจ้างกันอยู่ประมาณ 5,500 คนแต่อีลอน มัสก์สั่งปลด 4,400 เลยครับหรือคิดเป็น 80% เหลือเชื่อเลยนะฮะและสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าการปลดเนี่ยไม่มีการแจ้งพนักงานแบบว่าจ้างในลักษณะสัญญาว่าจ้างเป็นการล่วงหน้าแต่อย่างใดคือใช้คำว่าปลดฟ้าผ่าฟ้าแลบได้เลยครับการปลดตรงนี้เนี่ยครับเป็นการปลดอย่างกระทันหัน สิ่งที่อีลอน มัสก์ทำแตกต่างจากพนักงานประจำคือไม่มีการส่งอีเมลแจ้งพนักงานสัญญาว่าจ้างเลยครับ คือแค่เป็นติดประกาศบอร์ดบริษัท แค่นั้นเองครับพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วเรียบร้อยและไม่มีการอีเมลส่งไปถึงตัวบุคคลที่เป็นลักษณะของการว่าจ้างแบบสัญญาว่าจ้างด้วยโหดร้ายมากเลยนะฮะ และสิ่งสำคัญต่อไปคืออีลอน มัสก์ไม่ได้ปลดแค่พนักงานสัญญาว่าจ้างในภาพรวมทั่วไปนี่นะครับแต่ยังปลดพนักงานในฝ่ายสื่อสารองค์กรภายในอ้าวละทีนี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมพักหลังนี่นะฮะ กระแสการปลดพนักงานมันจะลามเข้ามาถึงพวกพนักงานที่ไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้ขององค์กร คือพนักงานที่อยู่ในทรัพยากรบุคคลพนักงานฝ่ายบุคลากรบุคคลพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการอบรมเทรนนิ่งพนักงานนะครับพนักงานที่เป็นพวกสนับสนุนงานหลังบ้านอำนวยความสะดวกในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเรื่องของกองทุน Provident Fund พนักงานพวกนี้จะเป็นในล็อตปัจจุบันที่ถูกปลดออกมาอย่างเรื่อยๆนี่นะครับการปลดพนักงานสัญญาจ้างของ Twitter ที่สูงถึง 80% นะครับเนี่ยถือว่าเป็นมาตรการปลดคนต่อเนื่องหลังจากที่มีการปลดพนักงานประจำทั่วโลก 3,700 คนเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านไปนะครับทีนี้การปลดพนักงานสัญญาว่าจ้างหนักถึง 80% เนี่ยนะครับคำถามก็เกิดขึ้นอีกโอ้มัสครับแล้วคุณเหลือคนให้ปลดอีกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยครับนะคือตอนนี้เหลือ 3,700 นะฮะจากที่เคยมีถึงประมาณร่วมๆ 7,000 กว่านะครับ ไม่มีใครเดาใจอีลอน มัสก์ได้ต่อไปครับว่าเขาจะทำอะไรต่อ เพราะแต่ละวันก็จะมีข่าวจากอีลอน มัสก์ออกมาในทางที่โหดร้ายเลวร้ายกับพนักงานจริงๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาแสดงความรับผิดชอบและแสดงความเสียใจกับพนักงานอยู่เหมือนกันก็คือนายแจ็คดอร์ซี่ แจ็คดอร์ซี่เนี่ยนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง Twitter คนแรกเลยนะครับปัจจุบันก็ยังถือหุ้นอยู่เล็กๆน้อยๆในบริษัท Twitter Incorporation เขาออกมายอมรับเหมือนกันนะว่า เขาขอแสดงความเสียใจและยอมรับผิดว่าบริษัทโตเร็วเกินไป การพูดอย่างนี้หรือการแสดงความรับผิดชอบนี้แสดงว่าเขายอมรับว่าการที่จำนวนพนักงานของ Twitter เนี่ยมีการว่าจ้างเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและทำให้องค์กรมันเติบโตอย่างรวดเร็วและมากขึ้นในแง่ของจำนวนพนักงานที่ทำงานกับ Twitter นะครับ ข้อมูลเนี่ยนะครับเราจะพบอย่างนี้ครับว่า ก่อนที่ Twitter จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กเนี่ยนะครับช่วงนั้น Twitter มีพนักงานแค่ 2,000 คน นะมีพนักงานแค่ 2,000 คนเท่านั้นเองแต่สิ้นปีที่ผ่านไปนี้เองนี่นะครับ Twitter มีพนักงานขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ 7,500 คนเท่ากับเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 4 เท่าใน 9 ปีที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันนี้ไม่ถึง 7,500 แล้วนะครับมันเหลือ 3,700 แจ็คดอร์ซี่ถึงก็บอกอย่างนี้เพราะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาก็ยอมรับครับว่าตอนนี้ สถานะ หรือองค์กรของ Twitter เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ 1 มีการจ้างงานมากจนเกินไปไหมเหมือนอย่างที่อีลอน มัสก์พูดอยู่เสมอครับว่าสิ่งที่เข้ามาคือต้องตัดลดควบคุมค่าใช้จ่ายและเลือกไปที่การปลดพนักงานเพียงแต่ว่าโอ้โหปลดแรงอย่างมากๆปกติการปลดพนักงานที่เราจะได้ยินเนี่ย 10% ก็เยอะแล้วนะครับแต่อันนี้ 50% นะครับ 3,700 นี่ไม่นับรวมกับกรณีล่าสุดที่ปลดพนักงานสัญญาจ้างลงไปอีก 4,400 คนนะครับเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยครับอีลอน มัสก์ยังคงเลือกที่จะมีการควบคุมค่าใช้จ่ายอีกต่อไปเลือกที่จะตัดพนักงานลงอีกต่อไปนะฮะเพราะนั่นเป็นทางหนึ่งที่เขาสามารถจะควบคุมและทำให้ผลงานของเขาเนี่ยออกมาได้ทั้งในแง่ของรายได้และก็ต้นทุนในการบริหารการจัดการนะครับ